อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะ โอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS ครับผมนะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปดูผมได้เลยนะ โอเค วันนี้ก็จะไปล่านินจาสูตรนะครับผมกับชูนะในตัวเดียวกันก็คือมูนักนะครับผมนะ โอเคผมไปดู rate นะการ drop แล้วเนี่ย อ่าพอๆกันเลยนะ มัน drop เท่าการ์ดเลยนะครับผมนะถ้า drop จากตัวมูนักเนี่ย หรือว่าถ้าจะไปหานินจาสูตรเนี่ยจากไอชิโนบิก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ยากพอๆกันเลย แต่ผมมองว่าถ้าจะไปหาแล้วเนี่ย ผมว่าไปหาชูด้วยเลยดีกว่า เพราะชูค่อนข้างที่จะ drop ง่ายกว่า อาจจะแบบกว่าจะได้ คืออาจอ่ากว่าจะได้ไอนินจาสูตรเนี่ยผมว่าน่าจะได้ชูมาหลายคู่อยู่ โอเค ผมก็เคยไปหานะ เคยไปล่า แต่รอบนี้ผมจะเก็บเสื้อ มัน drop เสื้อมาเยอะมาก ผมจะเก็บเสื้อมาแล้วมาดูว่าได้นินจาสูตรบ้างหรือเปล่า โอเค ป้าเดี๋ยวไปลุยกันใน map พายอนเลยครับผม อ่าโอเค ก็เดินเอาละกันนะครับผมนะ จริงๆใช้ใบดันและย้อนกลับมาชั้นหนึ่งก็ได้นะครับผมนะ แต่ มันเปลืองใบดัน อ่าสวัสดีคุณนี้ด้วยครับนะ ชนะพัดฟาร์มนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเดินเอา โอเคน่าอยู่ชั้นสามผมว่าชั้นสามชั้นสี่มันเป็นในนี่แหละ ชั้นสี่เป็นโซฮี วิ่งวิ่งเดินเดินเอา ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวกดกำรอเลย เฮ้ย เอาไม่ใช่อันนี้ ไปโอเค โอ้ยมาของที่มาผมก็จะใส่เป็น สีเหมืองเลยนะครับผมนะ เพราะว่าตัวมันเป็น undead ไม่มีการ์ดยิง undead แรงด้วยนะ อืม เนี่ยมันจะ drop เสื้อแบบนี้มา มันมีโอกาสที่จะเป็น นินจาสูตรนะ อืม แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นเสื้อแบบเน่าๆอ่ะ อืม เป็นเสื้อรูเน่าๆ โอเค แล้วก็ คอยหา รองเท้า คอยหาชู เพราะผมว่ามันน่าจะ drop ชูดีอยู่ เลือกยิงอย่างเดียวเลย เลือกยิงมูนักอย่างเดียว ยิงแค่มูนักเลย ถ้าจะหารองเท้าใส่เนี่ย ถ้าจะตีบูทผมว่าตีชูง่ายกว่านะ ผมว่าตีชูเอาง่ายกว่า มันล่าง่ายมันถูกด้วย เนี่ยมาแล้วเห็นปะวิ drop ไวมากเลย ใช่ไหมต้องใช่ดิ มัน drop จากมูนักอะชัวร์ เฮ้ยไข่ดาวอย่าห้าวดิ ผมต้องเก็บเสื้อตลอด ผมไม่มีแว่นด้วยอะแต่น่าจะใช่แหละเฮ้ยสมุดผมไม่รู้แพงหรือเปล่าเก็บไว้ก่อน เก็บหมดอะ ได้อะไรมาผมเก็บหมดอะ แต่มาไวอยู่ โอเค เดี๋ยวก็คอยดูว่ามัน drop ช่วงไหนบ้างนะ เอ้ย มาอีกแล้วคู่หนึ่ง มาไวอยู่นะ ผมว่า ผมว่ามาไวอ่ะ มันดีกว่าตอนไปหา มันดีกว่าตอนไปหาบูธอ่ะ อันนี้คือแบบกี่นาทีเอง ผมมา สามนาทีครึ่ง ตอบชูมาสองคู่แล้วนะ อืม คิดภาพกำหนึ่งได้เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวลองยิงไปเรื่อยๆก่อน ผม เอ้ย มาแล้ว สามคู่แล้วว่ะ เฮ้ย เอาอยู่นะ อุ้ย แต่เสื้อเต็มเลยว่ะ ต้อง <laughs> เอาไปเก็บก่อนมั้ยเนี่ย แต่ผมน้ำหนักเยอะอยู่ไม่เป็นไร ต้องดูก่อน เฮ้ย เสื้อต้องมีมาบ้างแหละ นินจาสูตรอะ อุ้ย รองเท้ามาอีกแล้ว สี่คู่ เว้ย รอบหนึ่งมัน drop ชูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาชูไปตีบวกเจ็ดขายดีกว่ามั่งจังหวะเนี่ย อุ้ย มาอีกแล้วเหรอ ห้าคู่เลยเหรอ กี่นาทีเนี่ย เฮ้ย ทุกคนมันมาไวเกินปะเนี่ย หกนาทีบูเอ้ย ชูห้าคู่เลยเหรอ โอ้ มันโหดสูตรมาบ้างหรือเปล่า
จาร้าย
เขาบอกถ้าเป็นนินจาสูตรมันจะตัวละสิบบาท ถ้ามาก็แจ๋วเลย ถ้ามาก็แจ๋วเลย เอ้ย มาเว้ย คู่ที่หก ก็อย่าอย่ากินเสื้อ อย่ากินเสื้อไข่ดาวมึงอย่ายุ่งเลย เฮ้ย ไข่ดาวมึงเอาเสื้อกูมา โหย แล้วนี่ยังไม่หมดครึ่งแรกนะเนี่ย ครึ่งแรกยังไม่หมดอ่ะ ชูมาสี่ห้า ชูมาหกคู่เลยวะ เอาจัดวะ ผมแบกน้ำหนักได้โคตรจะเยอะ ใกล้แล้ว ใกล้ ใกล้หมดแล้ว มาหน่อยเด้ มาเด้ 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 คู่ที่เจ็ดมาเด้ ถึงบอกให้ทำคลิปห้ากรัม <laughs> เฮ้ย มาว่ะ อย่าลู่ เฮ้ย เจ็ดคู่ว่ะ สิบห้านาทีแรกว่ะ เฮ้ย จัดจ้านในย่านนี้ เกินไปปะครับ เจ็ดคู่ เอ้ยเหลือกี่วิวะ อุ้ยเหลือสี่สิบกว่าวิมีโอกาสที่จะได้คู่ที่แปดนะเนี่ย โหเจ็ดคู่แล้วถ้ากำหลังเอ้ยสิบห้านาทีหลังมาอีกเจ็ดคู่นี่กำหนึ่ง drop เกือบยี่สิบคู่เลยนะ ขนาดนั้นเชียวเหรอวะโบไอชูเนี่ย มาเป็นพ่อค้าขายชูดีกว่ามั้งผมว่า พ่อค้าขายรองเท้า ผมว่าเสื้อเนี่ยอยากให้มันมีนี่ติดมาบ้างเลย นินจาสูตร เสื้อนินจาสูตรติดมาบ้างนี่จะเป็นอะไรที่ เปรียวมาก ป่าบัฟหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวรีบไปนี่ก่อนรีบรีบทำเวลาเดี๋ยวขอดูว่ามันมีชุดสิบบาทติดมาบ้างปะไม่น่ามีเลยวะ แต่มันขายได้ตัวละ ห้าร้อยเลยนะ ขายได้ตัวละห้าร้อยเลย ถ้าตัวละห้าร้อยเนี่ยคือไม่ใช่ คือไม่ใช่ไอ้นินจาสุดที่เราตามหาแต่ถ้ามันขึ้นว่าตัวละสิบบาทเนี่ย ถ้าตัวละสิบบาทเนี่ยใช่เลย น้องผมสอนไว้อย่างนั้น เราก็จะได้ไม่ต้องส่องด้วยว่ามันอุ้ย ว่ามันใช่ ของที่เราตามหาหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่มีเพราะว่าโอกาส drop มันพอๆกับการ์ดเลยนะ โอกาส drop ของมันเท่าการ์ดเลย อืม หนังสือก็ไม่แพงที่หลังก็ไม่ต้องเก็บ อืม ไม่มีเลยนะไม่มีไม่มีสิบบาทผมเลยเห็นปะ โอเคขายได้สามหมื่นเฮ้ย ทำเป็นเล่นโอ้ยกำแรกได้เจ็ดคู่เลยทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสวย เจ็ดคู่ ไปต่อกัน มาไว้รอบนี้ไว้อย่าให้แพ้รอบที่แล้วเว้ย รอบนี้อย่าให้แพ้รอบที่แล้วเว้ย บูทมาเว้ย รอบนี้อย่าให้แพ้รอบที่แล้วเว้ย ได้อีกสามได้อีกสามคู่คือครบสิบคู่เลยนะ คือกัมหนึ่งเป็นสิบสิบคู่เลยโคตรเอา ไอ้ไข่ดาวมึงนี่หลายรอบแล้วนะ อุ้ยการ์ดมูนักเฉยอะ การ์ดมูนักมาเฉยวะ ยัดการ์ดนี้ใส่การ์ดนี้เอาไปเล่นบอลอะ คือมันจะมีโอกาส มีโอกาสเสียเพิ่มขึ้น <laughs> มีโอกาสเสียบอลเพิ่มขึ้น จะมาเสื้อนินจาวะ อุ้ยมัน drop หมวกอะไรด้วยไม่รู้อะ มัน drop หมวกมัน drop หมวกมูนักมาแน่เลยอ้าวมา คู่หนึ่งมา ยอดไปเลยโอ้โห กำเอ้ยสิบห้าทีหลังนี่หุยมายากอยู่นะสิบห้าทีแรกนี่เจ็ดคู่เลย สิบห้าทีหลังสิบห้าทีหลังเพิ่งจะโผล่มาเนี่ยเหลือเก้านาทีผ่านไปหกนาทีเพิ่งจะมา โอเค เฮ้ยการ์ดมาสองใบเลยวะ อุ้ยการ์ดหล่นสองใบแล้วเสื้อนินจาสูตรผมแม่งต้องมีบ้างอะ เนาะหรือมันไม่ drop เสื้อนินจาสูตรให้ผมวะผมไม่อยากมันก็ช่วยแหละเออ ช่วยในเรื่องขยะเพราะยังไงขยะมันตันอยู่ที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว มันมันไม่ได้ drop แบบ ร้อย คือต่อให้ ต่อให้คอร์สเราเต็มตัวหรือว่าสุดแค่ไหนอ่ะโอ้ยมาแล้วคู่ที่สอง มันก็จะขยะมันก็จะไม่มีวัน drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันตันแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อืมขยะจากตัวมอน โอเค คู่ที่สองมาเว้ยขออีกสักคู่หนึ่งเว้ย นะเฮ้ยไข่ดาวมันกินของผมไปอะผมไม่อยากให้มันว่ะ เพราะผมไม่รู้ว่าเสื้อที่มันกินไปมันใช่นินจาสุดหรือเปล่า เพราะผมตามหาอยู่ โอ้ยการ์ดสามใบ เอ้ยการ์ดสามใบแล้วถ้าไม่มีนินจาสูตรมานี่ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะเว้ยฮัลโหล drop การ์ดมาทำไมเพื่อนอยากได้นินจาสูตรอยากได้เสื้อไม่ได้อยากได้การ์ด กำเดียวการ์ดสามใบเฮ้ย เฮ้ยไม่ให้เลยเหรอวะ เออมาเว้ย โอ้กำหลังไม่แทบไม่ drop เลยอะชูอะ <laughs> กำแรกมาเจ็ดคู่อ่ะกำหลังมาสามว่ะไอ้ไม่ใช่กำแรกเลยสิบห้าทีแรกเจ็ดคู่สิบห้าทีหลังสามคู่ แต่เดี๋ยวดูก่อนมันเหลือหนึ่งนาทีสองนาทีอ่ะอาจจะมาอีกอาจจะมีมาอีก เอ้ยยังมาว่ะสี่คู่โอเค สิบห้าทีท้ายมาสี่คู่นะ เออได้อยู่โอเคอยู่ โอเคก็น่าจะหมดกัมไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่โอ้โหสิบห้าทีแรกมาดีมากสิบห้าทีหลังไปหนักตรงการ์ดมากกว่า คือการ์ดมันมาบ่อยมากเลยสิบห้าทีหลังอะ โอเคกำจะหมดแล้ว วีเสื้อตัวท้ายเว้ย ไปกำหมดแล้ว โอเคมาเดี๋ยวมาดูว่า ได้อะไรกันบ้าง ไอหมวกน่าจะเป็นหมวกมูนักปะน่าจะใช่ แต่อุ้ยผมตกใจเลยสิบบาทเว้ยโหผมก็นึกว่าได้นินจาสูตร โอ้ผมว่านินจาสูตรผมไม่ได้เลยเหรอ คือผมอยากลองส่องอะได้ไหม เออผมคือผมไม่มั่นใจกับราคาว่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองส่องดู ผมอยากรู้อะว่า ผมจะไม่ได้นินจาสูตรเลยเหรอเพราะว่ามันมีโอกาส drop อะ โอกาส drop ของนินจาสูตรมันเท่าการ์ดเลยแล้วการ์ดผมได้มาสามใบอะทุกคน เออคือการ์ดมันผมได้มาสามใบอะโอ้โหผมก็เลยแบบน้อยใจหน่อยๆว่า ทำไม อุ้ยโหผมได้เก็บมาเยอะมากเลยเนี่ย แต่ทำไมนินจาสูตรไม่ drop ให้ผมเลยเหรอผมตั้งใจมาหามันมากเลยนะนินจาสูตรผมจะไปเจาะรู อืม แต่บูทนี่ได้มาเยอะมากเกินคาดเลยนะกำเดียวสิบเอ็ดคู่เลยนะบูท เออไม่มีจริงๆว่ะมันมันราคามันบอกได้เลยเห็นปะไม่มีนินจาสูตรเลยมีแต่ ไอ้เสื้อ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะตัวละห้าร้อย โอ้การ์ดมาสามใบนินจาสูตรไม่ drop เลยสวยมากนะถือว่าสวยมากเลย เออเหมือนไอ้นี่เลยแต่ผมก็เคยโชคดีตรงที่ผมเคยไปมีดหมอ ผมได้มีดหมอมาสามเล่มแต่ผมไม่ได้การ์ดเวนเบิร์กเลยนะ เออไอเวนเบิร์กอะไรนะ เอออันนั้นก็เป็นความโชคดีหน่อย อันนี้อาจจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปเพิ่งไปกำเดียวก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าได้ชูมาค่อนข้างเยอะนะหนึ่งกำได้มาสิบเอ็ดคู่เลย เออก็ถือว่าโอเคหมวกก็เก็บไว้ อ่ะ เก็บหมวกเดี๋ยวเอาอันนี้มา สามสี่ห้าหกเจ็ด โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมนะฟาร์มมูนักนะครับผมนะก็มีโอกาส drop อ่านินจาสูตรด้วยนะครับผมนะแต่ก็ไม่ drop ให้ผมก็ได้ ชูมาทั้งหมดสิบเอ็ดคู่นะในกำเดียวนะครับผมนะเพื่อว่าคนไหนอยากจะมาลองล่ามาก็ลองมาดูนะครับผมนะมีแค่ธนูสีเหมืองมาก็ได้นะครับผมกับธนู silver นะเนี่ยใส่สีเหมืองมาล่าสบายๆเลยนะครับผมนะเบิ้ลเอา ทีเดียวตายนะทีเดียวแล้วสองทีไม่แน่ใจเมื่อกี้นี้ ว่าทีเดียวนะเออ ฮิตเดียวน่าจะฮิตเดียวแหละ โอเคก็ประมาณนี้ครับฝากกดถูกใจนะกดติดตามมาด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม